Internal Auditor and Second Party Auditor Competency นะครับ ความสามารถของผู้ตรวจติดตามภายใน และ Auditor ที่ไปตรวจ Supplier ด้วยนะครับนะผมคุยรวบเลยสอง สองส่วนนะครับนะโอเค ทีนี้มาดูครับว่าความสามารถของ Auditor ของเราภายใน หรือกลุ่มที่จะไปตรวจ Supplier นะครับ ต้องมีทักษะความสามารถอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ครับเอ่อถ้าเป็นในส่วนของ Auditor ภายในนะครับ Auditor ภายในนะข้อที่ เจ็ดจุดสาม เนาะนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหนึ่ง สองอ่านะครับสามนะครับ ส่วนที่เป็น second party นะครับ กลุ่มที่ไปตรวจนะกลุ่มที่ไปตรวจ supplier ครับ จะอยู่อยู่ในข้อนี้นะครับ อ่าทีนี้นะฮะ คิว เอ็ม เอส System Auditor นะครับ หรือกลุ่ม Auditor ที่ตรวจในส่วนของหน่วยงานต่างๆ กระบวนการทำงานนะครับ จะมี competence อยู่ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก และข้อที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง นะครับนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เนาะเอ่อวันนี้นะครับ วันนี้คุณจะได้ในส่วนของ competence วันนี้นะครับ คุณได้ตัวนี้เนาะอ่า ไอ เอ ไอ เอ คือหลักสูตร audit นะครับนี่นะ วันนี้คุณจะได้หนึ่งกับ สิบสาม นะครับโทษทีหนึ่งกับ สิบสอง นะครับ เพราะวันนี้ผมจะสอนการเขียน process approach นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนอ่าคุณดูข้อที่ สิบสอง นะฮะ การวางแผน การวิธีการตรวจ การออกรายงานผล แล้วก็การปิดผลปิดผลการตรวจนะ ก็คือการเขียน คาตอบคานะครับนะ ดังนั้น หนึ่ง กับ สิบสอง ครับ คุณสามารถที่จะใช้ใช้ใบ cert นะครับ ของการอบรมวันนี้ได้เนาะใบ cert นะครับนะครับนะส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ในบาง competence เนี่ยคุณสามารถที่จะเป็นการ โอ เจ ที ภายในก็ได้นะครับ อย่างเช่น competence ที่ สาม ครับ อันนี้ใช้เป็น โอ เจ ที ก็ได้นะครับ โอ เจ ที นะครับสองก็ได้นะ โอ เจ ที ครับ โอ เจ ที กับอะไรฮะกับ procedure เรื่องของการประเมินความเสี่ยงก็ได้นะครับนะหรือจะจ้างวิทยากรภายนอกมาอบรมก็ได้นะครับนะส่วน สี่ ห้า หก นะครับ สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้ก็โดยทั่วไปก็จะเป็นการอบรมที่จากภายนอกที่มีใบ cert นะครับ จากภายนอกเนาะนะจ้างภายนอกมาสอนนะครับนั่นนู่นนี่ส่วน เจ็ด แปด นะฮะดังนั้นหนึ่งถึงหกนะฮะหนึ่งถึงหกกับ สิบสอง จะเป็นความสามารถของ คิว เอ็ม เอส System Auditor นะครับ เรื่องของการตรวจโดยผังเต่า เรื่องของความเสี่ยงข้อที่สองเนาะเรื่องของ ซี เอส อาร์ ลูกค้า แล้วก็ Organize Define ครับทีนี้คุณดูตัวนี้นะฮะ Organize Requirement นะครับ Organize Requirement นะครับ มันจะเป็น competence ของ Second Party Auditor นะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นความสามารถของกลุ่มที่ไปตรวจนี่ฮะ กลุ่มที่ไปตรวจ Supplier นะครับ นะ Organize Organize Requirement คืออะไรฮะ เป็นข้อกำหนดของบริษัทเราเองนะฮะ เช่นคุณมีในเรื่องของ Supplier Manual มีในเรื่องของการ approve พี แพ ต่างๆนะ ซึ่งคุณให้ทาง Supplier ของคุณเนี่ยเอา manual ของเราไปใช้นะในเงื่อนไขของการทำ พี แพ ต่างๆเนาะ ดังนั้น Auditor ที่ไปตรวจ Supplier นะครับ ตัวคนเองก็ต้องรู้นะครับว่าเงื่อนไขของบริษัทเรานะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ทาง Supplier เนี่ยเขาดำเนินการให้เขาทำตามนะครับ ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีเรามีคำสั่งเราหรือเรามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ที่ต้องที่จะให้ Auditor เนี่ยให้ทาง Supplier ทำตามนะครับ ก็ต้องมีการศึกษาก่อน ก็มาเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องมา โอ เจ ที ก็ได้นะครับ ส่วน ซี เอส อาร์ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของ Auditor ภายในนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งเนาะอ่า Process Auditor ครับ กลุ่มที่สองจะมีแค่สามข้อเท่านั้นนะครับเจ็ดแปดเก้านะ Manufacturing Process นะครับ ไอ้พวกไอ้ Manufacturing Process ก็ใช่ไหมครับพวก ดับเบิลยู ไอ การผลิตพวก Job Setup ต่างๆ นะครับ ที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็ในส่วนของ Process เอฟ เอ็ม อี เอ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีมีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับมานี่มี new version นะครับ ไม่ทราบว่าพวกเราใช้ตัวใหม่กันหรือยังครับ เอฟ เอ็มอี
Train อย่างเดียวค่ะยังไม่ได้ใช้
train แล้วแต่ยังไม่ใช้นะครับ
เดี๋ยวก็ลืม
นะ เดี๋ยวก็ลืมนะครับ เรื่องจริงนะ train แล้วใช้เลยนะครับ ลืมหมดแหละจะไม่ใช้นะครับ เพราะเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมันมีเจ็ดขั้นตอนนะครับนะเอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าคุณมี new product เนาะมีงานใหม่ new model ที่มันเป็น new model นะครับ ที่ที่ไม่ใช่พวก change เนาะคุณควรจะคุณควรที่จะนำเวอร์ชันใหม่ไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้ลูกค้าสั่งก็ได้ครับ เราใช้ก่อนได้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันประกาศใช้ตั้งแต่มิถุนาปีหนึ่งเก้านะครับ ก็ควรที่จะนำไปใช้ได้แล้วเนาะเมื่อมีงานใหม่ new model นะครับ โอเค แล้วก็ control plan นะครับ control plan ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนั้นๆนะครับ ดังนั้น เจ็ด แปด เก้า จะเป็น competence ของ process auditor นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะใช้ ดับเบิลยู ไอ การผลิตภายใน เอฟ เอ็ม อี เอ Control Plan นะครับนะเอามาอบรมเป็น โอ เจ ที ก็ได้นะครับ โอ เจ ที นะครับ on the job ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะเพราะมันเป็นเอกสารภายในนะครับ กลุ่มที่สาม Product Auditor ครับ Product Auditor ครับมีแค่สองรายการเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รายการนี้เท่านั้นนะ หนึ่งคือคุณจะต้องทราบ Product Requirement ครับ Product Product Requirement ใช่ไหมฮะ อย่างน้อยก็ต้องอ่าน Drawing เป็นครับ อย่างน้อยนะก็ต้องอ่าน Drawing เป็นนะครับ ต้องอ่าน Drawing เป็นรู้จุดในการตรวจนะครับ นะรวมทั้งพวกจุด S ทรง เอส ซี ต่างๆด้วยนะหัวข้อในการตรวจหัวข้อในการ test ต่างๆเนาะคุณต้องทราบว่าข้อกำหนดของตัว Product ที่เป็นในเรื่องของคุณภาพเนาะตรวจ Dimension ตรวจ Appearance นะ หัวข้อที่ใช้ในการทดสอบจุดไหนเป็นจุด เอส ซี ที่จะต้องเอาไปประเมินพวก ซี พี เค ต่างๆนะครับ ต้องทราบ และ รายการที่ สิบเอ็ด ครับ คุณต้องใช้อะไรฮะ เครื่องมือวัดนี่นะครับ และเครื่องมือทดสอบเป็นนะครับ อย่างน้อยคุณต้องใช้ครับ thickness meter ในการวัดเรื่องของความหนาการชุบผิวนะครับอ่า thickness meter เป็นนั่นนู่นนี่เป็นนะครับนะซึ่งทั้งสองหัวข้อนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ให้ความรู้นะครับ เติมเต็ม competence โดยผ่านนะฮะผ่านการ โอ เจ ที ก็ได้ครับภายในนะครับเนาะก็นำเอกสารที่เกี่ยวข้องครับมา on the job การภายในนะครับ นะทีนี้ในการ โอ เจ ที นะครับ ทุกหัวข้อที่คุณมีการอบรม โอ เจ ที คุณต้องมีการประเมินผลด้วยนะครับ มีข้อสงข้อสอบอะไรว่าไปนะครับ โอ เจ ที เนาะ โอเคนะครับ และนะครับทั้ง สิบสอง ข้อนะครับ ยกเว้นข้อที่ สิบ กับ สิบเอ็ด อย่างเดียวนะครับ จะเป็น competence ของ second party auditor นะครับ กลุ่มที่ไปตรวจ Supplier นะครับ คุณต้องมี competence ความสามารถทั้งหมด สิบ ความสามารถนะครับ ยกเว้นข้อที่ สิบ กับ สิบเอ็ด นะครับ ที่เหลือคุณต้องมีหมดเลยเนาะ ดังนั้นท่านใดที่มีครบทั้ง สิบสอง ข้อนะครับ คุณก็สามารถที่จะไปตรวจ ตรวจทั้ง audit ภายในแล้วก็ไปตรวจซัพพลายเออร์ได้นะครับ โอเคอ่ะดังนั้นเบื้องต้นนะครับ ให้แต่ละท่านนะครับ ประเมินตัวเองเนาะว่า สิบสอง ข้อนี้นะฮะ สิบสอง competence เนี่ย ณ ตอนนี้ตัวเราเองมีแล้วกี่ competence นะครับนะ ตัวเราเองเนี่ยมีมีความสามารถแล้วกี่เรื่องนะครับนะซึ่งความสามารถที่ที่เรามีเนี่ยอาจจะมีต้องมีหลักฐานรับรองด้วยนะครับ อย่างเช่นใบ cer รับรอง หรือบันทึกการ โอ เจ ที ต่างๆนะครับนะถ้าท่านใดมีแล้วก็วงมาเลยฮะเนี่ยสมมติว่าวันนี้วันนี้วันนี้คุณได้ในส่วนของข้อที่หนึ่ง กับข้อที่สิบสองนะครับ วันนี้นะครับ ที่เหลือก็ลองวงดูนะครับผมผม มั่นใจว่าพวกหลาย ๆ ท่านที่ที่เรียนวันนี้นะครับ น่าจะมีครบแล้วนะฮะ แต่อาจจะต้องเสริม แต่อาจจะต้องนะฮะ อาจจะต้องเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
อาจารย์คะ
ครับผม
ตรง process audit อะค่ะของ auditor คุณสมบัติ
ครับ
auditor นี่คือแค่สองตัว แค่ training ตัว เอฟ เอ็ม อี เอ กับ control plan ก็ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
process ใช่ไหมฮะ เอฟ เอ็มอี
ใช่
F
ใช่
เอฟ เอ็ม อี เอ Control Plan แล้วก็เอกสาร ดับเบิลยู ไอ การผลิตที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ข้อที่เจ็ดอะ Manufacturing Process ก็คือนะฮะเรื่องของกระบวนการผลิตที่เขาเข้าไปตรวจอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นพวกเอกสาร ดับเบิลยู ไอ ต่างๆ การเซตเครื่องการตั้งเครื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะฮะ ก็ต้อง train ด้วยครับ Control Plan เอฟ
แล้ว
เอ็ม เอ เนี่ย train อยู่แล้ว แล้วก็ ดับเบิลยู ไอ ที่เกี่ยวข้องของ process นั้นถ้ามีนะ ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องครับ
อ่าอย่าง เอส พี ซี นี่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะในในตรง
ไม่จำเป็นครับ เอส พี ซี ไม่จำเป็นครับ เอส พี ซี มันจะเป็นในส่วนของ เอ่อตัว Product Audit นะครับ
อ่า เอส พี ซี Product ไหนคะ
มันจะเป็น เอส พี ซี เนี่ยมันจะเป็นในฝั่งของอ่าข้อที่สิบนะครับ Product Requirement อ่า Product Requirement ที่อาจารย์บอกว่า เราจะต้องทราบจุด เอส ซี ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งจุด เอส ซี ตรงเนี้ย จุด เอส ซี จุดจุดนี้นะครับ เราก็จะมีการควบคุมโดยการใช้ เอส พี ซี ถูกไหมเอามาทำตัว Control Chart นะครับ พวก X bar R chart ต่างๆ นะ หรือเอามาประเมินพวก ซี พี เค นะครับ ดังนั้นในส่วนของ เอส พี ซี เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ Product Audit มากกว่านะครับ ยกเว้นว่าในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับ Process Audit เนี่ย ในส่วนของกระบวนการผลิตเนาะ เจ้าเอ่อ เจ้าที่ในส่วนของผลิตนะครับ เขามีการทำในส่วนของ เอส พี ซี ด้วย เช่นนะฮะ เอาผลการวัดที่ได้เนี่ย เอามาพลอตกราฟเป็นเอ่อเป็น เอส พี ซี แต่ผู้ที่ทำก็คือเป็นในส่วนของพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นเคสนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เกี่ยวข้องด้วย ของเราเป็นแบบไหนครับ
เป็น คิว ซี ค่ะ ที่เป็นคนดูที่ที่เป็นคนพอตเรื่องของ hardness
ครับ ก็ให้มาอยู่ในฝั่งของ Product Audit แทนครับ
Product
ใช่ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่า auditor ที่ไป audit Product เนี่ยก็เอาง่ายๆ คอทุน เอส พี ซี ต้องได้ train ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
Product แทนครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ยังมีข้อนะฮะ การพัฒนาความสามารถของ Auditor ครับ กระบวนการพัฒนาความสามารถของ Auditor นะครับ นะ องค์กรต้องกำหนดจำนวน audit ขั้นต่ำต่อปีนะครับ นะ ความหมายคือท่านใดที่ขึ้นทะเบียนเป็น Auditor นะครับ คุณจะต้องมีหลักฐานในการตรวจนะครับ นะ เป็น เป็นผู้ตรวจจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็น Observe นะ นะ องค์กรต้องกำหนด จำนวน audit ขั้นต่ำสุดต่อปี เช่น นะ ไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อคนต่อปีก็ได้นะครับ นะ นะ ไม่ใช่ว่า train เรื่องของ audit เสร็จแล้วนะมีการขึ้นทะเบียนประกาศแต่งตั้ง auditor นะแต่นะครับเป็นผู้ตรวจจริงๆอยู่แค่ สาม คนที่เหลือเป็น observe นะครับ ไม่ได้นะครับนะคุณจะต้องลงสนามเป็น auditor จริง ๆ ด้วยนะครับ ก็ อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งต่อคนต่อปีครับหนึ่ง process ต่อคนต่อปีก็ได้นะครับ รวมทั้ง กรณีครับองค์ความรู้ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะทั้ง มีการเปลี่ยนแปลงภายใน Product Process นะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกนะฮะเช่นไอ้ข้อกำหนดมาตรฐานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะอย่างอย่างล่าสุดก็เป็น คอ ทู นะฮะ คอ ทู ในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม อี เอ นะครับ นะเป็น เอ ไอ เอ จี นะครับ อ่านี่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้อันนี้คุณคุณก็ train ไปแล้วนะครับ และ อีกตัวหนึ่งครับ เมื่อไหร่ที่ ซี เอส อาร์ ลูกค้าตรงนี้นะ ข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้านะครับ ซึ่งมันจะมาในรูปของนะฮะมาในรูปของ Supplier Manual นะครับเออ นะเมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีการ change manual นะครับ มีการ revise Supplier Manual นะครับ คุณจะต้อง จัดให้มีการอบรมด้วยนะครับ เป็น โอ เจ ที ภายในก็ได้นะครับ นะอันนี้สำคัญเลยนะฮะ ซึ่งลูกค้าของคุณเองเนี่ยอนาคตนะฮะก็จะมีการนะฮะ revise ในเรื่องของเนี่ยตัว เอฟ เอ็ม อี ครับเพราะยังไงเดี๋ยวต้องนำตัวใหม่มาใช้นะครับ โอเคนะครับ ต่อเนาะ